สวัสดีครับลุงเอิดอาจพันลานมาอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งดินแปลงงามๆอีกแปลงหนึงครับ อยู่พื้นที่บ้านโพธิ์ชัย ตำบลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับ พื้นที่สามสิบไร่ กับสามสิบตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงนอกโซซีจอแล้ว เพิ่นสิขายไร่ละ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ไฟฟ้ายังบ่ฮอดนะครับไฟฟ้ายังประมาณอีกร้อยเมตรนี่ครับก็ฮอดแปลงของเฮา อันนี้ทางเข้าไปในบ้านโพธิ์ชัยครับ ก็ห่างจากอำเภอวานรนิวาสประมาณจักหกกิโลครับแปลงของเฮานี่ ทางหลังนี่เข้าไปบ้านโพธิ์ชัยประมาณสองกิโลก็ไปฮอด ทางสาย สองสามศูนย์เจ็ดครับเส้นวานอนอากาศครับ นี่ครับทางเข้าแปลงของเฮาก็คือ ด้านนี้ครับ เป็นทางลูกลัง นี่ครับทางไปแปลงของเฮาประมาณร้อยกว่าเมตรก็ไปฮอดแล้วไปเข้าไปเบิ่งแปลงกันเลยครับ แปลงของเฮาในพื้นที่ทั้งเบิดสามสิบไร่ กับสามสิบตารางวาครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนอกโซซีจอแล้ว แต่ว่ามันสิมีโฉนดอยู่สามใบนะครับเด้อ ใบที่แรกยี่สิบเอ็ดไร่กับสี่สิบห้าตารางวา ใบที่สองสามไร่กับหกสิบตารางวา ใบที่สามห้าไร่สามงานกับยี่สิบห้าตารางวา รวมทั้งเบิดสามสิบไร่กับสามสิบตารางวา เพิ่นสิขายไร่ละ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ที่ตั้งแปลงอยู่บ้านโพธิ์ชัยตำบลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร กับบ่ไกลครับ จาก จากตัวอำเภอพันจากตัวอำเภอวานรนิวาสประมาณจัก ห้าโลหรือหกโลนี่ครับนี่ แปลงของเฮานี่เป็น แต่ก่อนเพิ่นปลูกไม้ยางพาราครับ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่ได้มาดูแลเพิ่นอยู่ไกล มันก็เลยตาย พื้นที่สามสิบไร่มีโฉนดสามใบนี่แต่ว่าเป็นพื้นที่แปลงเดียวกันครับ ไปครับไปเบิ่งในแปลงกันครับ สวนยาง ต้นยางพาราก็ยังบ่หลายปานใด เพิ่นว่าไฟไหม้ ยังมันตาย ปานนี้มาดูแล ลักษณะดินกับสีคล้ายๆกับดินทั่วไปครับ เป็นลูกรังปนทรายนี่แหละ ทั้งสองข้าง เป็นสูงๆแล้วก็เป็นต่ำกลางครับ มองกลางนี่เป็นร่องน้ำ แล้วก็เป็นขุดสระไว้ รูปแปลงก็จะเป็นรูปลายเหลี่ยมอยู่ และรูปโฉนดเลขที่โฉนดก็จึงเบิ่งถ่ายคลิปด้วยครับเด้อ จึงไปตรวจสอบเบิ่ง ในพื้นที่นี่ก็เพิ่นยกล่องขึ้นครับ ยกล่องขึ้นเป็น เป็นคู่ เพื่อเพิ่นปลูกกันนะ เพิ่นปลูกยางพารามันสิเป็นคู่เป็นคู่ไป มันสิพื้นบ่หาบครับ ออกมาจากหมู่บ้านก็บ่ไกลครับ ไฟฟ้าก็ยังบ่ฮอดไฟฟ้ายังอีกน้อยหนึ่ง ครับลงมาฮอดกลางแปลงมันสิเป็นต่ำๆ มันสิสูงสองข้างครับ แล้วก็มาต่ำกลาง เพิ่นก็เลยขุดสระขุดร่องน้ำใส่เลย เพิ่นขุดเลิกครับสระนี่ เอาไว้ใส่น้ำได้สบายเลย นี่ครับมันขุดไปร่องน้ำแต่ว่าหัวท้ายบ่ได้ปิดนะครับ มันเปิดเลยให้น้ำผ่าน เวลาอยากใส่น้ำก็ เอาขึ้นใส่เลยเลย กว้างประมาณจัก สิบเมตรครับนี่ แล้วยาวนี่ประมาณจัก ยาวนี่ประมาณเกือบร้อยเมตรเลยครับนี่ จักสิเอิ้นว่าหยังดี จักสิเอิ้นว่าสระหรือสิเอิ้นว่าร่องน้ำ พื้นที่ฝากข้างนั้นครับ ฝากข้างนั้นก็เป็นต้น ยางพารา ที่บ่ใหญ่ครับเพิ่นบ่ได้มาดูแลโดนแล้ว เป็นหม่องให้พี่น้องเลาะไก่เนี่ยมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เบิ่งลักษณะก็เหมาะครับถ้ามีแผน ถ้ามีแผนสิใส่น้ำครับน้ำสะดวกเลยครับนี่ ใส่เบิดปีก็บ่เบิด แล้วก็ไฟฟ้าก็ ไฟฟ้าก็อยู่ไฟฟ้าก็อยู่ใกล้ๆครับประมาณอีกร้อยเมตร ก็เดินสาย เดินเข้ามาใส่ได้เลย แต่ว่ายังบ่ทันมีเถียง หัวก็มีแล้วนะครับเด้อหัวมี อ้อมเบิดทุกด้านเลยครับ หัวก็พร้อมครับ เป็นเสาคอนกรีตล้อมลวดหนาม ล้อมทุกด้านเลย แต่ว่าประตูทางเขาเพิ่นบ่ทันเฮ็ด เพิ่นบ่ทันเฮ็ดมาตรฐาน บริเวณโดยรอบ ก็สิเป็นทุ่งนาเนี่ยครับเป็นทุ่งนาเป็นสวนปาล์มเนี่ย มีคนอยู่ประจำครับเนี่ย ที่เหลียวเห็นหลังคาไว้แวบๆนั้นมีคนอยู่ประจำ ข้างๆกันนี่ก็เป็นสวนปาล์มครับ แปลงนี้สิพอบ่พะยาง รอเบิ่งแนวเขตได้ครับเพราะว่ามันกว้างมันไกลโพด เบิ่งอยู่กลางโดยประมาณนี้ละ ท่านใดสนใจ อยากได้ดินบ่ไกลหมู่บ้าน แล้วก็บ่ไกลไฟครับจากไฟฟ้ามาประมาณร้อยเมตร แล้วก็มีน้ำครับมีร่องน้ำผ่านกว้างเลยครับนี่ใส่น้ำได้ตลอดปีบ่แห้งครับ เป็นสวนยางพาราเก่า พื้นที่ทั้งเบิดสามสิบไร่กับสามสิบตารางวา เพิ่นสิขายไร่ละ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ท่านสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาต่อรองราคากันมาครับ แต่นี้ท่านใดมีแผน ตรงกับดินแปลงนี้นะครับเนาะ อ่าก็สิประมาณนี้เนาะ อยากได้ดินแปลงที่มีน้ำ อยากได้ดินแปลงที่น้ำสะดวก แล้วก็ใกล้ไฟฟ้า หัวรอบขอบชิด ติดต่อสอบถามเข้ามาครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า สาม นี่นะครับ จะได้รายละเอียดเนี่ยเพิ่มเติมกับสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมากสวัสดีครับ